แค่มีสลิปเงินเดือนไม่ต้องวางดาวสักบาทคุณก็เป็นเจ้าของบ้านสวยๆหลังนี้ได้แล้วค่ะกู้ง่ายผ่อนสบายเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะกับที่นี่บ้านโครงการสิรารมย์ค่ะอยู่ที่น้ำพองอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะพื้นที่กว้างถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามตารางวาค่ะสร้างบ้านเพิ่มได้อีกเป็นหลังเลยห้องนั่งเล่นของเขาก็กว้างมากๆนะคะฝ้าสูงระบายอากาศได้ดีบ้านไม่อึดอัดเลยนะคะแล้วห้องนอน master เนี่ยคือห้องกว้างมากๆวางเฟอร์นิเจอร์เข้าไปแล้วยังมีพื้นที่เหลือเยอะอีกค่ะแล้วหน้าต่างบานใหญ่ของห้องนอนนี้นะคะเปิดออกไปปุ๊บเนี่ยจะมองเห็นวิวภูเขาจากหน้าบ้านเห็นวิวแบบนี้เนี่ยไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะทุกคนบ้านหลังนี้มีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะใครที่สนใจเนี่ยบอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษจัดหนักจัดเต็มฟรีเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดในคลิปนี้เรียกว่าหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะและค่าใช้จ่ายวันโอนเนี่ยฟรีหมดเลยค่ะมูลค่าหลายแสนบาทเลยนะคะของแถมและยังไม่พอค่ะถ้าจองภายในเดือนนี้นะคะรับฟรีอีกทองคำอีกหนึ่งเส้นค่ะถ้าใครสนใจอยากมีบ้านสวยๆหลังนี้แต่ว่ากังวลว่าจะกู้ผ่านไหมมีภาระหนี้มีบัตรเครดิตผ่อนรถอยู่จะกู้ผ่านไหมทักเข้ามานะคะเรายินดีให้คำแนะนำทุกเคสรับรองว่าคุณจะได้บ้านสวยๆหลังนี้แน่นอนค่ะ